สิ้นเดือนนี้นะคะ อย่าเพิ่งกด check out shopping cart ของทุกคนนะคะ เพราะว่าเราจะชวนมาลงทุนกับตัวเองแทนค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ใครที่อยากจะเก็บเงินให้มากขึ้นช้อปปิ้งให้น้อยลงนะคะ แล้วอยากจะเอาเงินมาพัฒนาตัวเองนะคะ คลิปนี้เหมาะกับทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาแชร์ 7 skill นะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะคะ ต่อยอดทั้งการงานแล้วก็ชีวิตของเราให้ดีขึ้นค่ะ แน่นอนนะคะว่าช่องเราอ่ะพูดถึงการพัฒนาตัวเองเยอะ แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างฉลาดนะ smart living นั่นเองนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าการที่แบบพัฒนาอย่างไม่หยุดหย่อนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่าโลกนี้มันหมุนไปเร็วมากนะคะ ฉะนั้นทักษะของเราอ่ะก็ต้องไปให้ทันด้วย ถ้าพูดถึงการลงทุนในตัวเองนะคะหนึ่งสิ่งที่เราใช้มานานแล้วนะคะ ก็คือ FutureSkill ค่ะ เขาเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะที่ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายคอร์สหรือว่าถ้าเกิดใครสมัครรายปีอ่ะมันก็จะถูกกว่าด้วย แล้วใครที่ใช้โค้ดของเรานะคะ ก็จะได้ลด 50%เหลือเพียงปีละ 4,900 นิดๆนะคะ คือหารออกมา 12 เดือนอ่ะคือเหลือเดือนละ 414 จุด something บาทเองมันถูกมากนะคะสำหรับการที่แบบสามารถเข้าไปเรียนได้แบบ unlimit ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึง 7 skill แล้วเราก็จะแนะนำคอร์สใน FutureSkill นะ ใครที่สมัครรายปีนะคะ สามารถเข้าไปเรียนได้เลยนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็จะมีคอร์สที่สามารถลองเรียนฟรีนะคะ ก็สามารถเข้าไปลองใช้กันได้ค่ะ ทักษะแรกที่เราอยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือความรู้ทางด้านการเงินค่ะ เราว่าสำคัญทั้งสองอย่างเลยนะ ก็คือ personal finance หรือว่าการเงินส่วนบุคคล แล้วก็ความรู้ทางด้านการลงทุนนะคะ คือเราว่าอันนี้มัน go hand in hand คือไปด้วยกันเลยนะคะ อย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนก็คือการเงินของตัวเราเอง เราจะต้องแบบกลับมาดูรายรับรายจ่ายวางแผนอนาคตของเรานะคะ ซึ่งมันก็จะต่อยอดไปในเรื่องของการลงทุนด้วย ใครที่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วอาจจะเคยดู Mona's Money Series มานะที่เราพูดถึงเรื่องการเงินการลงทุนแนะนำหนังสือแนะนำคอร์สต่างๆนะคะสำหรับคอร์สฟรีใน FutureSkill นะคะ ก็จะมีเรื่องปูพื้นฐานทางการเงิน แล้วก็คอร์สเกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะคะ แต่สำหรับคอร์สที่เราเข้าไปเรียนแล้วเราประทับใจรู้สึกว่าเออเอาไปใช้ได้จริงนะก็คือคอร์สเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ การอ่านกราฟทางเทคนิคนะคะ ใครที่อยากจะแบบเริ่มลงทุนนะคะ อยากจะอ่านกราฟให้เป็น อยากจะรู้ว่าควรเข้าตอนไหน ออกตอนไหน take profit ตอนไหนนะคะ ก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะ ทุกคอร์สที่เราแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ เป็นลิงก์เลย แล้วก็ส่วน promo code ก็จะอยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะก็คือเรื่องของ Digital Skills นั่นเองค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะว่าการทำงานของเราเดี๋ยวนี้มันอยู่ออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เครื่องมือที่เราสามารถใช้ได้อะมันมีเยอะมากๆเลย ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ จะรู้เลยว่าสมัยนี้เราไฮบริดเรา work from home กันเยอะมากนะคะทำให้เราต้องมีเครื่องมือหลากหลายที่มาช่วยเราทำงานนะคะ แล้วก็การที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย อย่างแรกคือเราควรจะรู้ว่าเราอะต้องใช้อะไรบ้าง อย่างที่สองก็คือเราสามารถใช้ tools พวกนี้ยังไงที่จะทำให้การทำงานของเราอะมันเร็วขึ้นดีขึ้น ลดต้นทุนให้เรามากขึ้น สร้างกำไรให้เราเยอะขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะคำว่า digital skills มันกว้างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้การใช้เครื่องมือโปรแกรมต่างๆ การเขียนโค้ด การทำการตลาดออนไลน์นะคะสำหรับคนที่สนใจเรื่องพัฒนา digital skills นะคะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ FutureSkill ได้ คือมันจะมีคอร์สหลากหลายมากๆ ตาม area ที่ทุกคนสนใจที่อยากจะเรียนนะคะ เดี๋ยวขอดูในเว็บไซต์ไปด้วยนะ คือถ้าทุกคนเข้าไปตรงคำว่าคอร์สออนไลน์ คอร์สเรียน จะเห็นเลยว่าเขา categorize มาให้หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยการตลาดออนไลน์ จะเป็นการยิง ad ทำ digital marketing สร้างแบรนด์ทำโซเชียลมีเดียหรือว่าถ้าสนใจเกี่ยวกับ Data การเขียนโปรแกรมการพัฒนาซอฟต์แวร์ การสร้างเกม คือมีให้เรียนเยอะมากๆนะคะ แล้วเอาจริงๆสำหรับคนที่เรียนใน FutureSkill มาหลายคอร์สแล้วอะเรารู้สึกว่าเป็น format แล้วก็เป็น user interface ที่มันใช้ง่าย เข้าใจง่าย แล้วก็มี material ให้อยู่ในคอร์สด้วยนะคะ คือใครสนใจคอร์สไหนนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปในคอร์สได้เลย แล้วมันก็จะมีหลายแท็บให้เรากดเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรายละเอียดบทเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น table of content หมดเลย เราจะสามารถรู้ได้ว่าเอ้ยในคอร์สเนี้ยเขาแบ่งยังไงบ้าง มีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ มีข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตร มีแบบทดสอบด้วยนะ แล้วบางคอร์สนะคะก็จะมีcourse material ให้เราโหลดได้ด้วย ข้อต่อมานะคะก็คือ communication and networking ค่ะ เราว่าหลาย ๆ คนอะมองข้ามข้อนี้ไปนะ แต่ในไทยอะเขาจะพูดกันว่า know how ไม่เท่า know who นะคะ บางทีมีความรู้แต่ว่าเราไม่มี network เลย เราไม่รู้จักใครเลย เวลามีปัญหาไม่รู้ว่าจะถามใครได้จะติดต่อใคร แต่การที่เราเป็นผู้สื่อสารที่ดี สร้าง network ของคนที่เรารู้จักได้นะคะ ที่ทำให้มันง่ายต่อการทำงานง่ายต่อการใช้ชีวิตของเราเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะ เราว่าการสื่อสารเป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยหยุดเรียนรู้เลยสำหรับเราเองอะเราก็รู้สึกว่าเรายังพัฒนาได้เรื่อยๆนะ ในเรื่องของ communication นะคะมันมีแบบหลากหลายแง่มุมมากๆเลย จะสื่อสารยังไงให้คนดูได้เนื้อหาที่เราต้องการ สื่อสารยังไงให้คนดูรู้สึกประทับใจ สื่อสารยังไงให้มันเข้าถึงใจคน แล้วก็จริงๆนะคะ หลาย ๆ relationship ก็สามารถต่อยอดเป็นโอกาส ต่อยอดเป็นยอดขาย ต่อยอดเป็นสิ่งดีๆเพิ่มเติมที่เราจะได้เข้ามาทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในธุรกิจเราได้ด้วยค่ะ แต่ในเรื่องของ communication หรือการสื่อสารเองนะคะ เราเชื่อว่าแบบเป็นสิ่งที่เรียนอย่างเดียวไม่ได้นะ ทุกคนจะต้องออกไปฝึกฝนลองใช้ในสิ่งที่เราเรียนรู้มานะคะ เพื่อจะให้เราเป็นแบบ communicator ที่ดีขึ้น อย่างคอร์สนี้นะคะน่าสนใจมากนะคะ สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพเข้าใจได้ตรงจุด success ทุกการสนทนาได้อย่างมืออาชีพ เออ อันนี้เรารู้สึกว่า communication มันช่วยชีวิตเราดีขึ้นรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตส่วนตัวเนาะ เวลาเราสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่เรา สื่อสารกับเจ้านายเรา สื่อสารกับแฟนเรา ถ้าเราสื่อสารได้ตรงจุด เรารู้สิ่งที่เขาต้องการ เราสามารถสร้างภาพของเป้าหมายร่วมกันได้อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบมีชีวิตที่ราบรื่นมากขึ้น อาจจะทะเลาะกันน้อยลง อาจจะผิดใจกันน้อยลงนะคะ เพราะเราเป็นผู้สื่อสารที่ดีขึ้น แล้วก็ใน setting การทำงานเราว่ามันแบบเห็นชัดได้ง่ายมากๆเลย เราอาจจะ present งานได้ดีขึ้น Public Speaking ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่ต่อยอดทั้งการทำงานและเรื่องส่วนตัวได้นะคะ เป็น skill ที่แบบ must have จริงๆ ข้อต่อมานะคะก็คือทักษะในการบริหารเวลานั่นเองค่ะ จริงๆ ข้อนี้เป็นเรื่องที่คนถามเรามาเยอะมากเลยนะคะ หลายๆ อย่างที่คนถามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เราเคยทำไปแล้วในช่องนะคะ ใครที่แบบมีคำถามอะไรอะ่ะ เราจะแนะนำให้ลอง search แบบนี้นะใน YouTube นะคะ ก็คือพิมพ์ MonaMaison บวก keyword ที่ต้องการนะคะ อย่างเช่น MonaMaison บริหารเวลา MonaMaison บริหารความเครียด MonaMaison morning routine MonaMaison Favorite makeup อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จริงๆทำไว้แบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากดูอะไรแล้วยังไม่มีในช่องหลังจาก search มาแล้วนะคะ request มาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แต่สำหรับการบริหารเวลานะคะ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ แล้วเราเองก็ให้ความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนในหนังสือหลายเล่มเขาเขียนกันนะคะ ก็คือเวลาเนี่ยเป็น asset ที่มีค่าที่สุดสำหรับเรานะ ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ทรัพย์สินอะไรใดๆนะคะ เวลาของเรา เพราะว่าเวลาของเราเนี่ยมีจำกัด ทุกคนมีเวลาจำกัด เรามี 24 ชั่วโมงต่อวันเท่ากันนะคะ ฉะนั้นการบริหาร 24 ชั่วโมงของเราเนี่ยแหละ มันจะช่วยให้เรา success มากขึ้นหรือว่าล้มเหลว มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะ take it serious มากขึ้น อยากจะบริหารเวลาได้ดีมากขึ้นนะคะ อาจจะต้องการ tools ที่ดีขึ้น อาจจะต้องการเทคนิคในการบริหารเวลาที่ motivate ตัวเองมากขึ้น แต่ก็อย่าลืมที่จะหาเวลา recharge เพื่อไม่ให้ตัวเอง burn out นะคะสำหรับคอร์สที่น่าสนใจใน FutureSkill เกี่ยวกับเรื่องบริหารเวลานะคะ ก็คือการบริหารเวลาแบบ Top Sales นะคะ แล้วก็จัดการเวลาและบริหารงาน Overload อย่างไรไม่ให้ Overwhelm อันนี้เราว่าสำคัญแล้วก็เป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนน่าจะมีนะ เพราะว่าหลายคนคือทำหลายงานมากยิ่งขึ้นนะ ฉะนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องแบบเฮ้ยวันเสาร์อาทิตย์อาจจะไม่ได้พักเต็มที่ แต่ว่าเราจัดสรรเวลายังไงให้เรายังมีเวลาพักและอยู่กับตัวเองอยู่นะทำให้ตัวเองไม่burn out แล้วก็มีคอร์สนึงนะคะ บริหารเวลาในการทำงานด้วย Notion นะคะ เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับ Notion ไปแล้วแต่ว่าหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากได้เทคนิคในการใช้ Notion แบบที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ เห็นภาพมากขึ้นก็สามารถไปเรียนคอร์สนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทักษะข้อต่อมานะคะก็คือ AI กับการเขียน prompt นั่นเองนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่า AI เป็นอะไรที่มามาก มี tools เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น tools ที่ช่วยเรา research ช่วยเราเขียน ช่วยเราแปลภาษา cloning เสียง cloning การพูดของเรา ปรับภาษาให้ได้ด้วย โดยที่ mannerisms ท่าทางเขา imitate จากเราตัวจริง เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing เปลี่ยนโลกแล้วมันก็จะเปลี่ยนการทำงานของพวกเราไปตลอดกาลเหมือนยุคอินเทอร์เน็ตเลยนะ ฉะนั้นนะคะ อันนี้เป็น skill ที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ AI เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงานของเราหรือบางทีอาจจะทำให้งานบางงานไม่มีอีกแล้วในอนาคตนะคะ ฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเริ่มหนาวหนาวร้อนๆแล้วนะคะ ว่าอาชีพฉันยังจะจำเป็นอยู่ไหมในอนาคตนะคะ มาเรียนรู้ AI กันนะคะ ว่าเขาทำงานกันยังไง มันสำคัญยังไง ถ้าเกิดจะใช้ AI ที่ให้ไปเป็นประโยชน์กับงานและธุรกิจของเรามากที่สุดอะต้องทำยังไงนะคะ เพราะว่า AI เนี่ยมันทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น สามารถ generate idea generate ข้อมูล generate รูปได้ภายในแบบหลักวินาที ในวันที่เราตันๆคิดอะไรไม่ออกนะคะ ปรึกษา ChatGPT ปุ๊บออกมาทันที ถ้าเกิดเราอยากที่จะล้ำหน้าคู่แข่ง ไม่อยากที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ แนะนำคอร์สเหล่านี้ใน FutureSkill มีคอร์ส ChatGPT Basic and Update ChatGPT Best Practice for Work Business and Study มีคอร์สเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วย ChatGPT เรียนรู้เทคนิคการใช้ AI เพื่อให้การทำงานของคุณง่ายมากขึ้น ใครถูกจริตกับอันไหนนะคะ มีพื้นฐานแล้วแค่ไหนก็สามารถไปเลือกคอร์สที่เหมาะกับทุกคนได้เลย ใครที่ยังไม่อยากสมัครรายปีนะคะ ก็สามารถเรียนรายคอร์สได้เหมือนกัน แต่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่ารายปีมันคุ้ม ข้อต่อมานะคะก็คือทักษะของภาษานั่นเอง เดี๋ยวนี้มันก็มีภาษาหลักที่เพิ่มขึ้นเนาะ นอกจากอังกฤษก็อาจจะมีจีนด้วยอะไรเงี้ย ก็สามารถเลือกเอาตามแบบ field การทำงานของตัวเองนะคะ ว่าเฮ้ยเรามาสายงานไหนแล้วภาษาไหนที่เป็นประโยชน์กับอาชีพเรามากที่สุด แต่สำหรับเราเองเรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษยังไงก็เป็นภาษาที่แบบค่อนข้าง universal นะคะ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศก็ยังใช้ภาษาอังกฤษเป็นแบบภาษาที่ 2 อยู่ทำให้เรายังสามารถใช้ภาษาอังกฤษกับคนได้หลากหลายนะคะ เวลาเดินทางท่องเที่ยวก็ยังเป็นภาษาที่เราแบบเลือกใช้ในการสื่อสารอยู่ แต่นอกจากแบบการสื่อสารการเดินทางอะไรปกติแล้วอะเรารู้สึกว่าการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่แบบมันเปิดโลกให้มันใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ จากการที่เราสามารถอ่านภาษาไทยได้อย่างเดียวอะข้อมูลที่เราสามารถ access ได้อาจจะมีแค่นี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้ภาษาอังกฤษอะข้อมูลที่มี available ให้เราคือมันเยอะมากนะคะ เราจะได้ข้อมูลที่เร็วกว่าอัปเดตกว่า ทันโลกมากกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องรอให้ใครมาแปลให้เรา เราอ่านภาษาอังกฤษเราก็เข้าใจซึมซับนำมาปรับใช้กับชีวิตเราได้เลย ช่วงนี้เราอินกับ Codie Sanchez นะคะ เป็น entrepreneur จากอเมริกา เขาก็จะพูดว่าแบบพื้นที่ในการทำเงินอะมันอยู่ระหว่างจุดที่ไอเดียเกิดกับจุดที่เราได้ทำมัน ฉะนั้นอะถ้าเกิดไอเดียเรามาเร็ว แล้วเราสามารถลงมือได้เร็ว อันนั้นแหละจะทำให้เราแบบเร็วกว่าคู่แข่ง จะทำให้เรารวยกว่าคู่แข่งนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบอยากจะมาพัฒนาศึกษาภาษายิ่งขึ้นนะคะ จริงๆใน FutureSkill ก็มีสอนหลากหลายภาษาเลย สามารถเลือกได้นะ จีน ญี่ปุ่น อังกฤษมีเหมือนกันสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีคอร์สเทคนิคการฟังและออกเสียงภาษาอังกฤษธุรกิจแบบมืออาชีพ มีคอร์สสื่อสารภาษาอังกฤษในที่ทำงานอย่างมั่นใจด้วย Office English มีอีกคอร์สนึงนะคะ Business English บทสนทนาอย่างมั่นใจในสไตล์ Native Speaker ลองดูโฟกัสของเราก็ได้ว่าเราอะอยากที่จะโฟกัสในการแบบเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่ Native Speaker เขาพูดกันพูดยังไงให้มันดูเป็นธรรมชาติ พูดแบบ everyday conversation หรือว่าเราอยากที่จะเอาไปปรับใช้ในการทำงานได้เลย เราอยากจะไปทำงานต่างประเทศหรือเปล่า อยากที่จะทำงานที่แบบมีเนื้องานที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษโดยตรงนะคะ ก็สามารถแบบดูไปใน way ของ business English ได้เลย เราเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่มีโฟกัสที่ชัดเจนมากๆอะเราจะสามารถเลือกคอร์สที่เหมาะกับเราได้ เราจะค่อนข้างชัดเจนในสิ่งที่เราเลือกเรียนมากยิ่งขึ้น แล้วมันก็จะช่วย save เวลาให้เราด้วยค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือ skill การขายนั่นเองค่ะ การขายเนี่ยเวลาพูดถึงในประเทศไทยจะเป็นอะไรที่หลายคนขยาดมากเลยนะ อาจจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยด้วยอาจจะทั่วโลกเลยก็ได้นะคะ เป็นงานที่แบบหลายๆคนรู้สึกแบบไม่อยากทำกลัวที่จะทำนะคะ แต่ skill การขายเชื่อไหมทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบเราสามารถนำไปใช้ในทุกธุรกิจได้เลย มาจากคนที่เคยทำงานเซลล์มาก่อน คือเราเชื่อว่าการขายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันอยู่ในทุกๆ อย่างแม้แต่การทำคอนเทนต์เราก็ต้องขายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเอ้ยขาย personal branding ของเราขาย product ที่ลูกค้าสปอนเซอร์นะคะ มันใช้แบบแทบทั้งนั้นเลยใช้ทุกวันเลยด้วยซ้ำนะคะ ในการขายมันมีหลายมิติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเออจำ product information skill โน้มน้าวใจ skill การต่อรองเจรจา หรือว่าแม้แต่ skill ปิดการขายนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่คนมองข้ามก็คือจิตวิทยาในการขายมันใช้จิตวิทยาเยอะมาก ตอนที่เราทำงานขายนะคะ ถูกสอนให้สังเกตพฤติกรรมของคนที่เรากำลังคุยด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยเขามี micro expression อย่างนี้บนหน้า แปลว่าอะไร เขาพูดแบบนี้ออกมา เราสามารถ shift มุมมองเขาได้ยังไง หรือว่า lead เขาให้ไป say yes กับเราได้ยังไง แล้วก็ใครที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าคนนี้ปฏิเสธเราแน่นอนเราอย่าเสียเวลาคุยกับเขาต่อ มันเป็นแบบศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเลยทุกคน ฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจพัฒนา skill ในเรื่องของแบบการขายนะ มีหลายคอร์สมาก ๆ ใน FutureSkill นะคะ อันแรกเลยก็คือ Road to Top Sales Performer ค่ะ แล้วก็มีทักษะการต่อรองและโน้มน้าวใจสำหรับนักขาย อันเนี้ยจริงๆแล้วว่าเจ้าของธุรกิจก็เรียนได้นะคะ สามารถเอาไป adapt สอนทีมขายก็ได้ หรือว่าใช้เองก็ได้ อันนี้ด้วยน่าสนใจมาก ปิดการขายแบบมือโปรสร้างยอดหลักล้านด้วยทักษะขายเก่งแบบ Top Sales ฉะนั้นนะคะ ปีนี้ใครที่แบบเฮ้ยอยากที่จะกระตุ้นธุรกิจ อยากที่จะมียอดขายเพิ่มขึ้น อยากที่จะกำไรเยอะขึ้นนะคะ เป็น skill ที่เราว่าขาดไม่ได้เลยนำไปใช้ได้กับทุกธุรกิจ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเจอทักษะที่ชอบทักษะที่อยากจะพัฒนานะคะ ใครที่อยากได้ส่วนลด 50% สำหรับการเรียนรายปีนะคะ อย่าลืมใช้โค้ดของเรานะคะ ลดไปเลย 50% คือมันคุ้มมากนะคะสำหรับปีนี้ใครที่อยากที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยให้น้อยลงนะคะ ใช้เวลาใช้เงินให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะ แนะนำให้ลงทุนกับตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะ แล้วก็ FutureSkill เองก็เป็นแพลตฟอร์มที่เราใช้มาหลายปีแล้วนะคะ ก็แนะนำเลยเพราะว่าใช้ง่ายมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ